สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะใครก็ตามที่เป็นแฟนนะคะ รายการข่าวพยากรณ์อากาศนะคะคงจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
กับคำว่าฝนตกบางแห่งฝนตกกระจายร้อยละเท่านั้นเท่านี้ของพื้นที่นะคะ
อืม
หรือว่าวันนี้คลื่นลมแรงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ แต่ว่าสงสัยกันบ้างหรือเปล่า เรือเล็กเนี่ยต้องขนาดเท่าไหร่นะคะ
ก็ยังมีในส่วนของคำแปลกๆนะครับ อย่างเช่นความกดอากาศสูง ความกดอากาศต่ำ ฟ้าหลัวตอนกลางวัน ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้เป็นศัพท์เฉพาะทางนะครับในการพยากรณ์อากาศ ซึ่งวันนี้เราได้รวบรวมมาทำความเข้าใจกันนะครับ เผื่อเวลาที่ดูข้อมูลสภาพอากาศเนี่ยจะได้เข้าใจกันมากขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้เตรียมตัวนะคะ รับมือกับทุกสภาพอากาศได้นะคะ เดี๋ยววันนี้มีข้อมูลมาฝากกันนะคะ
ครับ
ข้อมูลนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่ประโยคค่ะที่ว่าวันนี้คลื่นลมแรงเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะ ชาวเรือบางคนอาจจะนึกสงสัยเหมือนกันว่าเรือขนาดสักเท่าไหร่ จึงจะจัดว่าเป็นเรือเล็กนะคะ แล้วความสูงของคลื่นขนาดเท่าไหร่ จึงจะจัดว่าอันตรายต่อการเดินเรือของตน เรื่องนี้ค่ะมีการศึกษานะคะ โดยทีมนักวิจัยของภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางเรือ แห่งมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันค่ะ ระบุออกมาว่าการที่คลื่นลมจะมีผลทำให้เรือล่มนั้นมี สาม สาเหตุหลักๆนะคะ
สาเหตุแรกก็คืออัตราส่วนของความสูงของคลื่นครับ แล้วก็ความยาวของลำเรือที่ต้องมีค่าหรือมากกว่า หรือเท่ากับ ศูนย์จุดสาม ครับ คลื่นจึงจะมีพลังงานมากเพียงพอที่จะเป็นสาเหตุให้เรือล่มได้ ดูเงื่อนไขแบบนี้ครับ หากคลื่นสูง หนึ่ง เมตร เรือที่จะสามารถออกทะเลได้ควรจะเป็นเรือที่ยาวมากกว่า สาม เมตรขึ้นไป แต่ถ้าเกิดคลื่นสูง สอง เมตร เรือที่สามารถออกทะเลได้ควรจะเป็นเรือที่ยาวมากกว่า หก เมตรครับถ้าเป็น สาม เมตรขยับขึ้นมาเรือที่สามารถออกทะเลได้ก็ควรจะยาวตั้งแต่ เก้า เมตรขึ้นไป ส่วนถ้าเกิดคลื่นสูงถึง สี่ เมตรแล้วเนี่ยนะครับ เรือที่จะสามารถออกทะเลได้ควรจะเป็นเรือที่ยาวมากกว่า สิบสอง เมตรครับ
ค่ะ ซึ่งโดยมากนะคะ คำพยากรณ์อากาศในบ้านเราจะบอกว่าจุดใดที่ฝนตกทะเลจะมีคลื่นสูงราว สองถึงสาม เมตร เรือเล็กที่ควรงดออกจากฝั่งจึงน่าจะหมายถึงเรือที่มีความยาว สาม เมตร หก เมตร หรือไม่ถึง เก้า เมตรเนี่ยไม่ควรจะออกนะคะ แล้วก็คงแล้วแต่ความสูงแล้วก็ความรุนแรงของคลื่นด้วย ส่วนสาเหตุต่อมานะคะ ที่อาจทำให้เรือล่มได้อีกนั่นก็คือเรือไม่สามารถตั้งลำให้ตรงค่ะ หรืออยู่ในแนวตั้งฉากกับทิศทางของคลื่นที่วิ่งเข้ามาหาได้นะคะ
นอกจากนี้นะครับ การที่เรือนั้นปะทะเข้ากับคลื่นที่แตกตัว ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเรือเนี่ยเรือก็มีโอกาสที่จะล่มหรือพลิกคว่ำได้มากครับ แต่ถ้าเกิดคลื่นที่ไปเจอนั้นมีขนาดเล็กลงมาเนี่ยเมื่อเทียบกับขนาดของเรือ เรือจะสามารถฝ่าไปได้อย่างปลอดภัยครับ
ค่ะ ส่วนคำว่าบริเวณความกดอากาศสูงและต่ำ หลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้มีคำอธิบายง่ายๆนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าการที่อากาศมีความหนาแน่นและน้ำหนักมากค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอากาศเย็นนะคะ ที่ถูกกดลงมายังผิวโลก อุณหภูมิในอากาศจึงหนาวเย็น อันนี้ก็คือความกดอากาศสูงนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่ใช้นั่นก็คือตัว
ครับ
H หรือว่า High ที่แปลว่าสูงนั่นเองค่ะ
ส่วนถ้าเกิดเป็นความกดอากาศต่ำก็ตรงข้ามกันเลยนะครับ เขาจะใช้เป็นตัว L ซึ่งหมายถึงอากาศร้อนนะครับที่ลอยขึ้น บนพื้นที่สูงนะครับแล้วก็บริเวณนั้นก็จะมีอากาศร้อน
ค่ะ
ซึ่งสัญลักษณ์ตัว H แล้วก็ตัว L นี้เราจะพบเห็นได้นะครับในแผนที่อากาศนั่นเอง
ค่ะและนอกจากนี้นะคะยังมีการพูดถึงเกณฑ์การกระจายของฝนนะคะซึ่งก็แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่แต่ละวันด้วยนะคะมีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะระบุว่าแต่ละคำมีความหมายต่างกันไปนะคะอย่างเช่นถ้าฝนตกบางพื้นที่หมายถึงมีฝนน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะแต่ถ้าฝนกระจายเป็นแห่งๆนะคะหมายถึงมีฝนตกตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
แต่ถ้าเกิดบอกว่าฝนตกกระจายนั้นหมายถึงตกตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ถ้าเกิดบอกว่าพื้นที่นั้นมีฝนเกือบทั่วไป หมายถึงมีฝนตกตั้งแต่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ ส่วนถ้าเกิดบอกว่ามีฝนทั่วไปนั้นหมายถึงมีฝนตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขึ้นไปครับ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีคำพยากรณ์อากาศเกี่ยวกับลมค่ะอย่างเช่นลมอ่อนนะคะหมายถึงรู้สึกลมพัดที่ใบหน้าใบไม้แกว่งไกวนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นลมปานกลางนะคะอาจจะมีฝุ่นตลบกระดาษปลิวไปมากิ่งไม้เล็กขยับเขยื้อนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคำว่าลมแรงค่ะต้นไม้เล็กนะคะแกว่งไกวไปมามีระรอกน้ำแล้วก็ลมจัดเนี่ยนะคะก็หมายถึงกิ่งไม้ใหญ่ขยับเขยื้อนแล้วก็ได้ยินเสียงหวีดวิวนะคะแล้วก็ใช้ลมเนี่ยเริ่มจะลำบากแล้วนะคะแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะหมายถึงท้องฟ้ามีเมฆเกินกว่าสามส่วนถึงห้าส่วนของท้องฟ้าแต่ว่าถ้าเกิดบอกว่าท้องฟ้าเนี่ยมีเมฆเป็นส่วนมากเลยนั่นก็คือท้องฟ้ามีเมฆเกินกว่าห้าส่วนถึงแปดส่วนของท้องฟ้าเหล่านี้เป็นต้นนะคะ
ครับ ส่วนคำว่าฟ้าหลัวในตอนกลางวันนั้นได้ยินกันบ่อยเหมือนกันนะครับฟ้าหลัวนั้นหมายถึงลักษณะของอากาศที่ประกอบไปด้วยอนุภาคขนาดเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับอย่างเช่นฝุ่นละอองจากยวดยานพาหนะการเผาอะไรต่างๆในเมืองใหญ่หรือแม้แต่กระทั่งไอเกลือจากทะเลครับจำนวนมากเนี่ยก็ล่องลอยอยู่ทั่วไปทำให้เห็นอากาศเนี่ยเป็นฝ้าขาวๆนะครับทัศนวิสัยในการมองเห็นก็ลดลงก็นี่เราเรียกว่าฟ้าหลัวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีความเข้มข้นมากขึ้นหนาแน่นสูงขึ้นก็จะเรียกว่าหมอกควันนั่นเองครับเกิดจากมลภาวะ
ค่ะซึ่ง ใช่ค่ะซึ่งส่วนใหญ่กรุงเทพมหานครจะมีเยอะนะคะในจุดที่มีรถติดหนาแน่นนะคะซึ่งฟ้าหลัวกับหมอกเนี่ยจริงๆจะมีความคล้ายคลึงกันก็คือจะเป็นฝ้าแล้วก็บดบังทัศนวิสัยแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
ในส่วนของหมอกเนี่ยนะคะก็มักจะเกิดในที่ที่มีความชื้นสูงในอากาศอย่างเช่นตอนเช้าหรือว่าหลังฝนตกแต่ถ้าเกิดเป็นฟ้าหลัวเขาบอกว่าจะเกิดจากอนุภาคขนาดเล็กแล้วก็จะเกิดในขณะที่อากาศแห้งนะคะ
อ่ะต่อกันด้วยขยายคลิปของเราวันนี้ครับมาดูตัวอย่างเวลาที่สองสาวฝนฟ้าอากาศเนี่ยเขาบอกว่าควรใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือเป็นยังไง
จริงๆแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอย่างเดียวนะคะคุณเกณฑ์บางทีก็อยู่ที่การบังคับเรือของคนเราเองเหมือนกันนะคะเอาเป็นยังไงเดี๋ยวจับตาดูคลิปของเราวันนี้เลยค่ะ
ครับ ดูคลิปของเราวันนี้กันนะครับเริ่มต้นที่คลิปนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ มาเลยครับ
อุ๊ย
วินาทีจากนี้ครับนี่ครับโอ้โหจมลงไปแล้วครับ แต่ก็ยังกู้ได้อยู่นะครับ หรืออย่างลำนี้เป็นต้นครับโอ้โหนี่มันเรือหรือเครื่องบินกันแน่นะครับเนี่ย
เหินขึ้นฟ้าไปเลยนะคะ
แรงส่งคงจะเยอะน่าดูนะครับเครื่องยนต์คงจะแรงอยู่นะครับ
อันนี้สังเกตคือจริงๆน้ำก็สงบนะคะไม่นิ่งไม่ได้มีคลื่นอะไรแต่ว่าอ๋ออันนี้แรงนิดนึง
อืม ครับ
นะคะ
นี่ครับ คนบนเรือกำลังกระโจนออกมาแล้วครับกำลังจะว่ายน้ำหนีแล้วครับ
ค่ะ อันนี้อย่างเหมือนในหนังเลยคะเนี่ย
อ่า แต่พอคนออกมาปุ๊บ กลับมาสมดุลเหมือนเดิมซะงั้นครับ ตกลงไม่ล่มแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
อ่า
อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ ในต่างประเทศเขามีการแข่งเรือกันแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวมี
ถ้าจะเรียกว่าสนามแข่งเรือได้ไหมคะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเหมือนกับขุดร่องน้ำขึ้นมานะคะ
อืม อันนี้เหมือนจะล้มแต่ไม่ล้มครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ มาถึงดูรางไม่ค่อยดีแล้วครับ มาถึงก็ลื่นเลยครับ อ่ะ แล้วดูตอนออกเรือครับ
ค่ะ
ไป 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 ค่อยๆไป
โอ้โอ้โอ้
อ้อ
ยังไม่ทันไปไหนเลย
คงจะต้องเตรียมอีกหลายชุดเลยล่ะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันกับกลุ่มนี้ครับ
โอ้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 
เหมือนกันเลยครับ สภาพไม่ต่างกันเลยครับ อ่ะ ดูหนุ่มคนนี้ครับ
ค่ะ
จะต้องกระโดดทำไมนะครับ นั่งดีๆก็ได้ อ่ะ ปิดท้ายที่คลิปนี้ครับ มาแล้วครับ
ค่ะ
คุณลุงนำมาก่อนแล้วครับ
ค่ะ
และลิ้วฉิวครับ ทั้งหมดที่ตามมา
ตูม
นี่ครับ
โถ
ก็
คุณพี่คนแรกบอกว่าอุตส่าห์นำมาดีๆทำไมมาอย่างนี้นะคะ
นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาไม่ตัดสินใจออกเรือก็จริงๆอาจจะไม่ได้คลิปแบบนี้มา
ใช่ไหมคะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันแล้วกันนะคะในคลิปนะคะขอบคุณคลิปจาก
ครับ ครับ
YouTube กันด้วยนะคะ